สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Splinterlands ครับกลับมาพบกับช่อง JOHN ไนน์ Inch อีกครั้งนะครับผม วันนี้จะทำเป็นคลิปสาระรูปแบบใหม่นะครับก็จะเพิ่มคอนเทนต์ใน channel เราอีกอันหนึ่งก็คืออัปเดตข่าวสารกับ Splinterlands นะครับผมเพื่อนๆหลายคนที่สมัคร บัญชีกับ Splinterlands แล้วเนาะผ่านทางอีเมลนะก็จะได้อีเมลเกือบทุกสัปดาห์นะผมมันจะเป็นอัปเดตของทาง Developer นะว่าเกิดอะไรขึ้นและกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในเร็วๆนี้นะเพื่อนๆก็มีมาทุกอาทิตย์เนาะบางทีบางคนก็อาจจะขี้เกียจอ่านเนาะก็อาจจะข้ามๆไปนะก็เดี๋ยวผมจะมาย่อยพวกอัปเดตพวกนี้ให้เพื่อนๆฟังทุกสัปดาห์เลยในทุกฉบับเลยจะได้เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาอ่านด้วยตัวเองนะแค่ฟังคลิปสั้นๆแล้วก็เข้าใจได้เลยโอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะฉบับที่ผมจะอ่านนะเป็นของวันที่สี่นะเพื่อนๆเดือนสิงหานี้นะก็คาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยไม่กี่วันน่าจะมี ฉบับใหม่มาเนาะก็เนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นอีเมลมาจาก Splinterlands โดยตรงเลยนะแล้วก็ชื่อหัวข้อมันจะเป็น Splinterlands Go for Press นะเพื่อนๆโอเค เขาพูดถึงว่าฉบับนี้นะก็จะเป็นเรื่องของการนำไอ้ Splinter Shard อะเข้ามาในระบบเกมแล้วเนาะแต่ส่วนว่าหลายๆคนอาจจะยังงงว่า เอส พี เอส มันใช้ทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้แล้วมันมันมีทิศทางที่จะเป็นยังไงต่อไปนะเพราะราคาเห็นเข้ามาก็ร่วงเอาร่วงเอาใช่ไหมเพื่อนๆก็หลายๆคนอาจจะยังยังยังงงว่ามันคืออะไรนะถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะติดไว้นะเป็นคลิปหน้าผมจะมาพูดลง detail ว่า เอส พี เอส คืออะไรนะเราเอาทำอะไรกับมันได้บ้างนะและ มุมมองส่วนตัวของผมที่มีต่อ เอส พี เอส เป็นยังไงนะเดี๋ยวยังไงติดไว้คลิปหน้านะเพื่อนๆโอเคก็พูดถึงว่าระบบ เอส พี เอส นี้เป็นยังไงนะตอนนี้ก็คือมันยังไม่มี การใช้จริงนะส่วนใครที่ได้มาก็แนะนำให้เอาไป stake นะที่เขาให้มาก็ rate ตอนในรูปเจ็ดร้อยเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเหลือประมาณสามร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนสามารถซื้อขายนอกตลาดนอกนอกตลาดเกมได้นะเพื่อนก็มีในเว็บ Exchange ทั่วไปเลยอย่างใน Ethereum นะก็มีใน Gate ดอท ไอ โอ นะส่วน Binance Smart Chain เราก็ Exchange ได้ที่ PancakeSwap นะเพื่อน โอเคเกมอัปเดตนะเพื่อนๆก็ตอนนี้ ที่สำคัญสำคัญเลยนะก็การ์ด cooldown นะจะลดจากหนึ่งอาทิตย์เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยจะทำให้การยืมเช่าการ์ดหรือส่งการ์ดให้เพื่อนๆเนี่ยมันจะสะดวกและคล่องตัวมากขึ้นนะปกติก็คือส่งการ์ดให้กันก็คือโห ถ้าเกิดว่าเราเล่นเราเราเคยเล่นเราเพิ่งเล่นไพ่ใบนี้ไปนะเพื่อนๆแล้วส่งไปให้เพื่อนอีกคนอ่ะแล้วมันมีรูปนาฬิกาขึ้นมันจะบอกว่าติด cooldown อยู่ประมาณเจ็ดวันซึ่งแบบโอ้เหมือนกับเรายืมไพ่มาเกอร์เลยนะเพื่อนยืมมาไม่ได้เล่นแต่ตอนนี้มันจะเหลือแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมว่ามันจะทำให้สะดวกมากๆเลยนะคล่องตัวมากขึ้นโอเคแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบ Season Chest นิดนึงนะเพื่อนๆคือเหมือนกับว่าเวลาเราจบ จบซีซั่นอะรูปแบบของการได้ chest มันจะเปลี่ยนไปนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างในรูปดีกว่า โอเคกลับมาที่แท็บนี้ของเรานะโอเคอย่างเช่นเพื่อนๆนะตอนนี้ผมอยู่ลีกนะโกสองนะเพื่อนๆถ้าจบซีซั่นเนี่ยผมจะได้ยี่สิบหก chest ใช่ป่ะโอเคคือถ้าเกิดว่าผม วันหนึ่งผมแบบเฮ้ยขยันกว่านี้แล้วผมขึ้นไปที่โกหนึ่งได้นะสมมตินะผมก็ได้สามสิบ chest นะเฮ้ยเกิดผมคึกมากเลยตอนนั้นอะอยู่ๆก็โชคดีชนะรัวๆนะได้ diamond สามนะเพื่อนๆผมก็จะได้สี่สิบ chest ใช่ป่ะอ่าแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยความโชคดีของผมมันหายไปนะเพื่อนๆหรือไอ้เงินเช่าการ์ดหมดนะผมก็ไม่สามารถรักษาตำแหน่งไว้ใน diamond สามได้นะผมก็ตกมาเพื่อนตกมาเหลือโกสามเนี่ยปึ้งได้ยี่สิบสอง chest แต่ว่า ระบบเดิมอ่ะก็คือเขาจะคิดว่าเราเคยไปอยู่ที่ลีกไหนสูงสุดนะตอนจบซีซั่นอ่ะเราจะได้กล่องรางวัลอ่ะของซีซั่นที่สูงที่สุดนะซึ่งหมายความว่าถ้าผมจบที่โกสามนะเพื่อนๆผมจะได้กล่องของ Diamond สามนะคือสี่สิบกล่องนะซึ่งโคตรดีเลยอ่ะเออแต่ว่าระบบใหม่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะถ้าเราจบที่ลีกไหนนะเราจะได้กล่องของลีกนั้นนะไม่สนใจละว่าเราเคยขึ้นไปถึงตอนไหนนะเท่ากับว่าถ้าผมเนี่ยถึงจะเคยขึ้นไป Diamond สามนะแต่ตอนที่จบอ่ะผมจบมาที่โกสามนะตอนที่วันที่จบอ่ะผมก็จะได้กล่องยี่สิบสองกล่องนะเพื่อนๆเรียกได้ว่าเศร้าเหมือนกันนะแต่ก็ตามนั้นนะครับ Developer เขาคงคิดว่าแบบนี้มันแฟร์กว่านะเพื่อนๆก็ก็คำนวณกันดีๆนะเพื่อนๆตอนที่จะจบลีกนะใครที่จะเช่าการ์ดหรือยังไงนะก็ลองลองคำนวณดูนะโอเคแล้วก็จะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาของ Hive Blockchain ที่ช่วงนี้มันมีปัญหานะเพื่อนเขาพยายามจะแบบ scaling up อะคือทำให้ระบบมันดีขึ้นเนาะก็อาจจะในเร็ววันนี้นะเพื่อนๆเขายังไม่ไม่บอกนะว่ามันยังไงแต่ก็ทีมงานกำลังพยายามแก้ไขอยู่เนาะก็คาดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละโอเคแล้วก็ next step of เอส พี เอส Play to Earn นะเพื่อนๆคือเขาตั้งใจว่าตอนแรกอะตอนที่ปล่อย เอส พี เอส เข้ามาในระบบอะเขาตั้งใจว่าจะให้มันเข้ามาคู่กับ ดี อี ซี เลยเหมือนกับเวลาเวลาเราเล่นชนะใช่ป่ะมันก็จะได้ทั้ง ดี อี ซี กับ เอส พี เอส หรือจัดเป็นแบบทัวร์นาเมนต์ที่มีทั้ง ดี อี ซี เอส พี เอส อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขาเลื่อนไปก่อนนะมันก็เลยแบบ เอส พี เอส มันก็เลยเข้ามาเกอร์อะก็เลยแบบเอาทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะก็มาแน่นอนแต่ว่าไฮไลท์ของ Go Press ฉบับนี้นะเพื่อนๆคือ Guild Ball เวอร์ชันสองนะอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยเพื่อนคือถ้าเพื่อนๆหลายคนมีกิลแล้วนะแล้วก็ได้ลองลองเข้ามามีประสบการณ์ในการตีกิลอ่ะเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเออความจริงมันก็ไม่ต่างจากปกติเลยเนาะมันก็คือเหมือนกับเราไปวาง monster ไว้อีกฝ่ายก็วาง monster แล้วก็สู้กันนะพอจบ จบ Guild Ball แล้วก็ใครได้คะแนนชนะเยอะกว่าก็ได้ได้เหรียญเยอะอ่ะก็ประมาณนั้นเพื่อนๆดูไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะแต่ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันดูแบบมันดูน่าสนใจมากเลยนะเพื่อนเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยคือเขาจะอัพอัพอัปเกรดระบบ Guild Ball เนี่ยขึ้นไปเยอะเลยคือเหมือนกับว่าตอนนี้มันเหมือนจะมีโทเค็นอันใหม่อ่ะที่เวลาเราชนะ Guild Ball แล้วเราจะได้เนี่ยไอ้ก้อนผลึกนี่แหละซึ่งมันจะเอาไว้ใช้ซื้อของอ่ะใน Guild Shop นะเพื่อนๆซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไว้ซื้อพวกแบบไอเทมหรือว่าฮีโร่ของเรานะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการตีกิลนะเพื่อนๆก็คือมันจะมีไพ่ที่แบบถูกสร้างขึ้นมาใหม่เลยอ่ะเป็นแบบ monster ตัวใหม่อ่ะทั้งหมดสามสิบสองตัวนะเพื่อนๆถ้าดูจากรูปเนี่ยก็คือแบบตัวเท่ๆทั้งนั้นมี skill ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็พวกเนี้ยเหมือนจะเป็นแบบฮีโร่นำของเราอ่ะในการนำทัพตีกิลอ่ะเพื่อนๆก็คือจะได้สามารถใช้ไพ่พวกเนี้ยเล่นในการตีกิลได้นะแต่ว่าเอาไปออกไปเล่นใน rank หรือทัวร์นาเมนต์ทั่วไปไม่ได้นะเพื่อนๆก็คือเล่นได้เฉพาะตีกิลนะแต่ว่าผมว่าแค่แค่นี้ก็น่าสนใจมากๆแล้วล่ะมันดูแบบเจ๋งอ่ะผมว่าน่าจะทำให้ระบบตีกิลมันดูแบบสมดุลแล้วก็สนุกมากๆขึ้นเลยนะ ในส่วนของ ของของไพ่ฮีโร่เนี่ยเพื่อนๆมันดีมันดีมากๆเลยนะคือถึงเราจะออกกิลนะสมมติว่าตอนนี้ผมอยู่กิล A ใช่ไหมแล้วผมแบบเอ้ยผมออกแล้วกิล A ผมอยู่กิล B เงี้ยไพ่เนี้ยก็จะตามเราด้วยนะเรียกได้ว่าผูกติดกับบัญชีเราไปเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแบบเราออกกิลแล้วไพ่หายต้องไปเก็บเวลใหม่อะไรผมว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่แบบนี้ถือว่าโอเคเลยสมเหตุสมผลนะก็แต่ทิศทางมันจะเป็นรูปแบบไหนการต่อสู้หรือการแบบ มันเป็นยังไงระบบ สองจุดศูนย์ เนี่ยผมยังไม่เคยได้สัมผัสนะก็เดี๋ยวยังไงเรารอแบบตัวอัปเดตอย่างเป็นทางการหรือว่าตัวอย่างที่เขาออกมาโชว์เลยดีกว่านะเพื่อนๆผมว่าต้องน่าสนใจมากๆแน่เลยก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะเพื่อนๆโอเค และก็หมดแล้วฉบับนี้ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็น roadmap ของ Splinterlands นะที่เขาจะสรุปมาให้เราทุกครั้งเลยนะเพื่อนๆก็บอกว่าอะไรบ้างนะก็เนี่ย Guild Ball เวอร์ชันสองเนี่ยมาแน่นอนนะ คิว สาม ก็คือเร็วๆนี้แหละเพื่อนๆโอเคส่วนระบบ land นะที่หลายๆคนได้ลงทุนไว้นะคือแผนที่ของเกม Splinterlands หรือว่า land ที่หลายๆคนได้ซื้อซื้อไว้นะเพื่อนๆก็ คิว สาม นี่แหละมาแน่แล้วก็การ การการใช้เนี่ยยัง ยังไม่บอกนะว่ายังไงอ่าส่วน Chaos League นะเพื่อนๆก็มาแน่นอนนะ คิว สี่ เขาเขาเขียนไว้ไม่ คิว สาม ก็ คิว สี่ เพื่อนๆก็ตอนนี้มัน คิว สาม แล้วนะผมว่าแนวโน้มน่าจะ คิว สี่ แหละก็ถ้าเพื่อนๆหลายคนสังเกตนะตอนนี้ในช็อปอ่ะมันจะเหลือแค่ Dice Pack ใช่ป่ะซึ่ง Dice Pack มันแพงมากต้องใช้ ดี ซี ซื้อใช่ไหมแต่ว่า ก็ผมยังไม่แนะนำนะไม่ต้องรีบซื้อหรอกจริงๆเดี๋ยวรอ Chaos Pack มาดีกว่าราคามันจะถูกกว่านะเพราะว่าเราสามารถใช้เครดิตซื้อได้นะมันก็จะคงที่ราคาอยู่ที่ประมาณสองดอลลาร์นะผมแนะนำว่าเก็บเงินไว้ค่อยซื้อตอนนั้นนะช่วงนี้ก็เช่าการ์ดเล่นไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะเพื่อนๆก็ยังไงมาแน่นะ Chaos Pack นะสิ้นไม่เกินสิ้นปีนี้แหละ คิว สี่ โอเคก็จบแล้วนะเพื่อนๆสำหรับการอัปเดตข่าวสารในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ ตามเดิมนะสูตรผมชอบปิดคลิปด้วยการเปิด chest ร่วมกันนะไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนเดิมครับผมไปแอบเล่นมาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดร่วมกัน โอเคอย่างเงี้ยเราลุ้น chest ด้วยกันนะจะได้จบคลิปอย่างสวยๆกัน ก็ผมจะพยายามมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆในทุกสัปดาห์เลยเนาะถ้าถ้าไม่ติดอะไรก็จะพยายาม ทำ Daily Quest จับมือเล่นไปด้วยกันทุกวันนะโอเควันนี้แหมโพสองนะแล้วผมก็ซื้อ Quest Potion อีกห้า ห้า อ่าอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขวดนะเพื่อนๆมันจะเปิดเพิ่มได้อีกห้ากล่องนะ อ่าได้แรมาหนึ่งใบถือว่าผมผมคงพึงพอพึงพอใจละ แต่อยากได้ Legend สักใบจังไม่ได้มานานมากแล้วนะเนี่ย อืม เค็มปีเลยวันนี้เพื่อนๆโอ้ยาแบบ ยาเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆได้ Temple Priest มานะเป็น Rare Monster ผมโอเคแล้วค่อนข้าง happy เลย เดี๋ยวขออนุญาตแคปรูปแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เออ เรียกได้ว่ายาเยอะจังเลย จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ย เงินก็ไม่มีซื้อแพ็คแล้ว โอเคนะ เพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ เพื่อนๆช่วยย่อยสาระให้เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาคอยตามอ่านอีเมลกันนะ ก็ถ้ายังไงเนี่ยมาตามทาง channel ผมเนี่ยทุกสัปดาห์เลย ถ้ามีอีเมลฉบับใหม่มานะ ผมมาอัปเดตให้ฟังตลอดแน่นอนนะ เพื่อนๆจะได้ไม่ตกข่าวนะ จะได้ไปคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง ก็ถ้ารู้สึกว่าช่องนี้มีสาระแล้วก็ชอบนะครับผมฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามผมด้วยนะ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มี ไอ ดี นะครับผมก็สนใจสมัครเกมนะ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วถ้าสมัครแล้วยังไงทักมาบอกผมด้วยนะ ผมส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆให้นะครับผม ก็ยังไงวันนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ